สวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะครับ ก็นะฮะวันนี้รัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทยเดี๋ยวผมอ่า มาให้รัฐบาลไทยแล้วก็แจกทองนะครับสำหรับวันนี้นะครับลาวพัฒนาพลาดมากนะครับพลาดมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปแก้มือกันใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปแก้มือกันใหม่นะครับสำหรับวันศุกร์นะลาวพัฒนานะครับเสียใจจริงๆนะครับผมก็อยากให้มันเข้ามากๆเลยนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์นะครับสวัสดีด้วยนะครับอ่ะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับงวดที่แล้วนะครับรัฐบาลไทยเราเข้าไปแล้วนะครับเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับสำหรับเลขที่ผมอ่าแจ้งทุกคนไปนะครับสำหรับรัฐบาลไทยงวดที่แล้วนะนะครับงวดนี้ก็ มาช้าหน่อยนิดนึงนะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าลาวพัฒนาพลาดเหมือนกันอาจารย์นะครับโอ้ผมเสียดายมากนะครับลาวพัฒนานะครับมันเข้ามาสามงวดติดนะครับสำหรับอ่ารัฐอ่าลาวพัฒนานะครับก็พลาดงวดนี้งวดเดียวนะครับก็เสียดายด้วยนะครับเสียใจด้วยจริงๆนะครับผมก็ให้ได้แค่แนวทางนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววันศุกร์เดี๋ยวผมพาแก้มือแน่นอนนะครับเดี๋ยววันศุกร์ผมพาแก้มือแน่นอนนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาลุยกันที่รัฐบาลไทยดีกว่านะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับรัฐบาลไทยนะครับมีหลายคนนะครับที่ได้ไปได้เลขกับผมนะครับมีคนได้เลขกับผมไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับเลขห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับที่เป็นเลขฝันนะครับเป็นเลขฝันของผมเองนะครับที่ผมเอามาให้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นสูตรนะครับหรือว่าใครที่อยากไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับผมก็จะเอาให้วันนี้เหมือนกันนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ รอขนาดนี้ไปเป็นดาราไหมคะ <laughs> ไม่นะครับไม่ขนาดนั้นนะฮะอ่ะใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับขอคนละหนึ่งแชร์นะนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ ขอคนละหนึ่งแชร์ให้ผมหน่อยนะครับงวดที่แล้วมันเข้าจริงนะนะครับงวดที่แล้วเนี่ยเอาแบบนี้แล้วกันนะครับน่าจะมีคนที่มาใหม่ด้วยหรือว่าใครที่อาจจะเพิ่งมาติดตามนะครับผมจะเรียนแบบนี้นะครับ เสียงกับหน้าตาแอดคนละเรื่องเลยนะครับคุณอะไรเนี่ยคุณนัทลิยานัทธิยาหรือเปล่านะครับขออภัยนะถ้าผมอ่านผิดนะก็บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับหรือว่าบางคนอาจจะ แปลกใจนิดนึงนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เปิดหน้าเปิดตานะนะครับแต่ว่าช่วงนี้จะมาเปิดหน้าให้ทุกคนเห็นบ่อยๆนะครับเพราะว่าคนจะได้จำได้นะครับมีหลายคนมากนะครับที่ทักมาแล้วบอกว่า อาจารย์เมื่อไหร่จะเห็นหน้าอาจารย์บ้างนะครับอยากเห็นหน้าอาจารย์นะครับเห็นแต่ ลายมืออาจารย์เห็นแต่มืออาจารย์อะไรแบบนี้นะครับผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดหน้าให้เห็นนะครับช่วงนี้ก็จะเห็นเจอหน้ากันบ่อยนะครับผมกลัวทุกท่านจะเบื่อด้วยซ้ำไปนะครับอ่ะวันนี้นะครับก็รัฐบาลไทยนะครับ มีหลายคนทักมาเยอะมากนะครับมาใหม่ค่ะนะครับใครที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับวันนี้ขอสักสามร้อย สี่ร้อยแชร์ได้ไหมนะครับขอสักสามร้อย สี่ร้อยแชร์นะครับตอนนี้คนดูอยู่ที่ห้าร้อยคนนะครับน่าจะมีหลายคนนะครับที่อาจจะจำหน้านะครับจำหน้าค่าตากันได้นะครับอาจารย์หน้าเหมือนไบร์ทเลยค่ะนะครับไม่เหมือนนะนะครับเขาหล่อมากนะครับอย่าไปอย่าเอาผมไปเทียบกับเขาเลยนะครับหน้าตาผมไม่ไม่ไม่อาจไม่อาจจะหล่อสู้เขาได้นะครับ อ่านะครับสวัสดีค่ะนะครับ อ๋อยังเด็กอยู่เลยค่ะนะครับใช่นะครับยังเด็กอยู่นะครับอายุเพิ่งยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ ปีหน้ายี่สิบห้านะครับก็ยังเด็กอยู่นะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยครับอ่ะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับขอคนละหนึ่งแชร์พอนะครับคนละหนึ่งแชร์เหมือนเดิมนะครับวันนี้รัฐบาลไทยนะครับงวดที่แล้วมีหลายคนนะครับที่ได้ห้าเจ็ดเจ็ดห้ากับผมไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับงวดนี้ผมบอกเลยนะครับยังคงมีไหมเห็นเหมือนเดิมนะครับใครที่อยากไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับไม่ควรพลาดนะครับไม่ควรพลาดแนวทางนี้เลยนะครับเพราะงวดที่แล้วเนี่ยนะครับ คนได้ห้าเจ็ดเจ็ดห้ากับผมนะคนที่ไปตัดเล่นนะครับผมบอกแบบนี้นะครับว่าคนที่ไปตัดเล่นกับผมนะครับเยอะมากนะครับผมฝันงวดที่แล้วนะครับผมฝันว่านะครับ เลขมันออกห้าเจ็ดเจ็ดสองสามนะครับมีคนไปตัดเล่นห้าเจ็ดเยอะมากนะครับมีคนไปตัดเล่นห้าเจ็ดแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อะไรไว้นะครับผมบอกได้เลยนะครับมีลุ้นนะนะครับมีลุ้นบ่อยมากนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีด้วยครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีหกร้อยคนนะครับอยากให้อาจารย์ถอดแว่นค่ะนะครับผมเก็บทรงอยู่นะครับผมไม่อยากให้คนเห็นหน้าตานะฮะรอขนาดนี้จ้าอาจารย์นะครับอ่ะใครเข้ามาแล้วนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับหกร้อยกว่าคนตอนนี้นะครับคนเริ่มเข้ามาแล้วคนน่าจะกำลังขึ้นเงินลาวพัฒนาอยู่นะครับก็ระหว่างนี้ก็ไลฟ์สดรอไปเรื่อยๆด้วยกันนะครับผมจะให้แคปพร้อมกันทีเดียวนะครับผมจะให้แคปพร้อมกันทีเดียวนะครับคุณครอบครัวว่าแชร์แล้วจ้านะครับขอบคุณมากนะครับอ่ะสวัสดีเป็นทางการนะครับทุกท่านวันนี้ทุกท่านอยู่ในเพจหมอเดามิจูนะครับวันนี้จะมาให้แนวทางนะครับรัฐบาลไทยนะครับสำหรับใครที่รอนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมบอกไว้ตรงนี้เลยว่าให้ดูเป็นแนวทางก่อนนะครับติดตามตลอดค่ะแต่ไม่เคยเห็นหน้าเลยนะครับ วันนี้ได้เห็นแล้วจ้าดีใจจ้านะครับเอ่อผมไม่ได้เปิดผมไม่ได้เปิดหน้ามานานมากนะครับหลายเดือนมากๆสำหรับคนที่มาติดตามหนึ่งเดือนสองเดือนนี้นะครับอาจจะไม่เคยเห็นเลย นะครับอาจจะไม่เคยเห็นเลยนะครับแต่ว่าคนที่ตามมาเป็นปีๆเนี่ยสองปีมาแล้วสามปีมาแล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะเคยเห็นบ้างนะครับเพราะว่าผมเปิดบ่อยนะครับเห็นตัวจริงแล้วหล่อมากค่ะเห็นตัวจริงเลยเหรอครับเห็นผมที่ไหนครับตัวจริงน่าจะเป็นที่ไลฟ์สดนะนะครับอ่ะนะครับทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับแบ่งปันหน่อยนะครับงวดที่แล้วมันเข้าจริงนะครับงวดที่แล้วผมบอกได้เลยเข้าจริงเอาแบบนี้ใครเห็นบ้างที่ผมบอกว่าผมใครเห็นเลขฝันผมบ้างหรือว่าใครที่ได้ยินบ้างใครดูไลฟ์สดผมบ้าง นะครับ งวดที่แล้วเนี่ยผมบอกนะครับว่าใครได้ห้าเจ็ดเจ็ดห้ากับผมบ้างคอมเมนต์ให้เครดิตผมหน่อยเร็วนะครับคอมเมนต์ให้เครดิตผมหน่อยนะครับเพราะว่ามีหลายคนนะที่ได้ไปผมเชื่อแบบนั้นเพราะว่ามีคนคอมเมนต์เยอะมากนะครับมีคนคอมเมนต์เยอะมากนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนที่ได้ห้าเจ็ดเจ็ดห้ากับผมงวดที่แล้วไปนะครับเผื่อคนที่เขาเข้ามาใหม่อาจจะหาว่าผมขี้โม้นะครับขี้โม้หรือเปล่าหรือว่ามั่วหรือเปล่านะครับทุกท่านนะครับใครนะครับที่เห็นนะครับใครที่เห็นหรือว่าใครที่ได้ห้าเจ็ดเจ็ดห้ากับผมงวดที่แล้วคอมเมนต์ให้ผมหน่อยว่าผมให้จริงไหมนะครับว่าผมให้จริงไหมนะครับจัดไปสองแชร์แล้วค่ะนะครับขอบคุณมากครับคุณวรรณานะครับได้เจ็ดห้าเจ็ดกับผมไปเยอะมากนะครับคนดูอยู่ที่ สองหมื่น คนนะครับที่ผมโพสต์ลงไปในเพจนะครับ นะคนดูเป็น สองหมื่น คนนะครับผมเชื่ออย่างต่ำๆผมว่าต้องมีหนึ่งร้อยคนนะครับที่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการกดไลค์กดแชร์นะครับทุกท่านเป็นสะพานบุญนะครับไม่แน่อาจจะเป็นญาติพี่น้องของท่านนะครับผมบอกเลยเลยนะฮะพร้อมค่ะหกเจ็ดนะ คนชอบหกเจ็ดเยอะมากนะครับเป็นเลขของใครเอ่ยนะครับสวัสดี หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนด้วยนะฮะตอนนี้คนเข้ามาดู หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนแล้วนะครับตอนนี้ยอดแชร์อยู่ที่สามร้อยห้าสิบแชร์ครับอีกห้าสิบแชร์ครับทุกท่านอีกห้าสิบแชร์ครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยเร็วนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะลบ Facebook นะผมลบทิ้งให้ตอนนี้คน กดแชร์มาแล้วสามร้อยห้าสิบแชร์อีกห้าสิบแชร์คนดูที่ หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับ ตัวแรกหกห้านะตัวเน้นตัวแรกนะครับทุกท่านจะได้จำได้นะครับทุกท่านพิมพ์พร้อมกันหมดเลยนะ นะครับทุกท่านจะได้จำได้นะครับเวลา นึกเลขอะไรไม่ออกนะครับให้นึกถึงตัวนี้เลยหกห้าตัวแรกนะครับ เม็ดเดียวตัวต่อไป ตัวต่อไปคือเม็ดเดียวนะผมบอกไว้ก่อนนะครับทุกให้ทุกท่านพิมพ์ด้วยนะครับพิมพ์ด้วยนะมันถึงจะจำได้นะครับเม็ดเดียวนะครับ เลขชุดสองตัวก่อนนะอันนี้คือสองตัวนะครับหกสี่ อ่ะคอมเมนต์กันเข้ามาเลยหกสี่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วผมจะบอกเลขสามตัวนะนะครับเลขสามตัวเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ตัวเม็ดเดียวนะครับที่แบบเน้นสุดๆแล้วนะครับเม็ดเดียวเลยสำหรับคนงบน้อยหรือว่าใครที่ไม่มีงบนะครับ อ่าอยากซื้อตัวเดียวอยากติดไว้ตัวเดียวนะครับหกสี่พิมพ์ขึ้นมานะครับหกสี่ นะฮะ สวัสดีค่ะอาจารย์ฝันไหมงวดนี้นะครับถ้าผมฝันนะเดี๋ยวผมจะรีบไลฟ์สดบอกเลยโอเคไหมนะฮะมีแต่คนถามเลขฝันผมนะครับถ้าผมฝันเดี๋ยวผมจะรีบไลฟ์สดให้เลยโอเคไหมนะครับผมฝันปุ๊บผมตื่นมาเนี่ยตอนเช้าเนี่ยผมจะไลฟ์สดเลยใครที่ดูทันตอนนั้นก็ทันไปเลยนะฮะสวัสดีค่ะสวัสดีนะครับอ่ะ ตัวเน้นตัวเลขห้าหกเม็ดเดียวหกสี่นะครับอ่าคนเริ่มคอมเมนต์เข้ามานะเดี๋ยวรอคนคอมเมนต์นิดนึงนะครับผมอยากให้ทุกท่านคอมเมนต์เพราะว่าทุกท่านจะได้จำได้นะครับผมอยากให้ทุกท่านคอมเมนต์เพราะว่าผมอยากให้ทุกท่านจำได้นะครับเวลานึกถึงเลขเนี่ยทุกท่านจะได้จำได้นะครับเพราะทุกท่านพิมพ์ลงไปแล้วนะครับชอบค่ะหกสี่มีใครชอบหกสี่ผมไหมอันนี้เม็ดเดียวนี่คือชอบที่สุดแล้วนะผมบอกไว้ก่อนนะครับเม็ดเดียวเนี่ยคือตัวที่ผมชอบที่สุดแล้วนั่นก็คือหกสี่ นะครับคือชอบแบบชอบที่สุดแล้วนะครับไม่รู้จะชอบตัวอื่นแล้วนะครับคือชอบตัวเดียวเลยนะครับหกสี่ สวัสดีค่ะสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีค่ะกดเข้ากลุ่มไม่ได้เลยค่ะกดเข้าได้ไหมครับมีใครกดเข้าได้ไหมกดได้นะ หล่อจังเลยค่ะนะครับขอบคุณมากนะครับคุณไปไปนะครับน่ารักจังเลยนะฮะ <laughs> กดเข้าได้นะครับใครจะเข้ากลุ่มกดเข้าได้นะนะครับ ชอบหกสี่ค่ะเม็ดเดียวหกสี่นะครับอ่ะคอมเมนต์เข้ามานะครับเม็ดเดียวหกสี่นะนะครับเลขชุดสามตัวนะครับตั้งใจฟังนะครับเลขชุดสามตัวนะครับ เลขชุดสามตัว ห้าหกสี่ อ่า เลขชุดสามตัวนะนะครับห้าหกสี่นะครับ เม็ดเดียวหกสี่สามตัวถ้าเกิดมันออกบนนะนะครับห้าหกสี่ ชุดสามตัวห้าหกสี่ค่ะนะครับอ่ะนะครับแคปนะนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกทองให้ด้วยนะนะครับอันนี้รัฐบาลไทยนะครับใครแคปแล้วนะครับพิมพ์คำว่า รวยรวยนะครับคอมเมนต์คำว่ารวยรวยขึ้นมานะครับรัฐบาลไทยนะครับ อันนี้เป็นสลากนะครับ อันนี้เป็นสลากนะนะครับเดี๋ยวผมจะ แจกทองนะครับเพราะว่า อย่าลืมนะครับใครที่อยากมีสิทธิ์ลุ้นรับทองนะครับเข้ากลุ่มแนวทางผมไปนะครับไปฟังกติกาลุ้นรับทองได้เลยนะผมแจกให้ทุกสัปดาห์นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะแจกทองต่อไปนะครับ อันนี้คือสลากแจกทองนะนะครับอันนี้คือสลากแจกทองนะครับอ่ะแคปแล้วพิมพ์ห้าหกสี่ชอบค่ะนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันดังหรือยังนะมันอั้นหรือยังก็ไม่รู้นะครับอันนี้ผมไม่รู้นะผมพยายามมาแหวกที่สุดแล้วใครจะเข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุด แจ้งกติกาให้นะครับเพราะตอนนี้รายชื่อคนที่มีสิทธิ์ลุ้นรับทองนะครับอยู่ในนี้หมดเลยนะครับโอเคนะครับใครที่อยากมีสิทธิ์ลุ้นรับทองแบบนี้นะครับก็กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับไปฟังกติกานะครับไม่อยากพลาดนะครับก็ไปฟังกติกานะครับส่วนคนไหนนะครับที่ ส่วนคนไหนนะครับที่ <laughs> ผมเห็นแล้วคุณหนูจัดนะ อ่ะส่วนคนไหนที่อ่าสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับนอนหลับฝันดีฝันเห็นเลขเด็ดๆเด้อนะครับอย่าลืมมาบอกผมด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ